หายไปครบหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะแต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งในเรื่องการสอบสวนและการค้นหาบิลลี่พอละจีรักจงเจริญนักต่อสู้ด้านสิทธิมนุษยชนสำหรับกลุ่มกะเหรี่ยงที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในวันนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขอย้ายออกนอกพื้นที่เป็นเวลาสามสิบวันค่ะขณะที่กลุ่มกะเหรี่ยงเดินทางไปเรียกร้องที่กรมอุทยานแห่งชาติขอให้มีผู้รับผิดชอบต่อการหายตัวไปของคุณบิลลี่ในครั้งนี้ด้วย ตัวแทนชาวกะเหรี่ยงพร้อมด้วยครอบครัวของนายพอละจีรักจงเจริญร่วมกลุ่มเคลื่อนไหวไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ตัวแทนชาวกะเหรี่ยงบอกว่าบิลลี่หายตัวไปนานกว่า ยี่สิบ วันหลังจากได้พบกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนขณะนั้นนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานยอมรับว่าได้ควบคุมตัวนายบิลลี่ไปสอบสวนด้วยการอ้างความผิดซึ่งหน้าว่าค้นตัวเจอรังผึ้งและน้ำผึ้งหกขวดแต่หลังจากนั้นได้ปล่อยตัวไป แต่กลุ่มชาวบ้านไม่เชื่อข้อกล่าวอ้างของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ก็อยากจะให้เขา บอกกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะว่าอย่าทำอย่ารังแกพี่น้องชาวบ้านที่ เอ่อ ที่ด้อยกว่าที่ด้อยกว่าค่ะ อยากให้เขามีสิทธิที่มี เอ่อเท่าเทียมกันได้อยู่อย่างสงบมีความสุขอะค่ะอย่าอย่าบอกว่าอย่าอย่ารังแกเราอีกเลย เราเราก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเหมือนกันสองแข้งสองขาเหมือนกันนะคะ เราเป็นคนเหมือนกันอย่าอย่ารังแกเราอีกเลย
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานยุติการค้นหานายบิลลี่เพราะว่ายังไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมแต่ชาวบ้านที่ต้องการจะค้นหาต่อก็สามารถทำได้พร้อมกันนี้ได้ขอย้ายออกจากพื้นที่เป็นระยะเวลา สามสิบ วันมีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม
คือเบาะแสเราก็รู้อยู่แล้วก็เป็นการ ซ่อนหางานนี้แล้วเราเองเราจะต้อง คือตั้งแต่นี้ไปเราคงไม่หาแล้วแหละ
ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในเที่ยวในพื้นที่
เพราะเยอะครับ
เหมือนเดิมปกติ
นักท่องเที่ยวก็เหมือนเดิมนักท่องเที่ยวเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มากกว่าปกติด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้กังวลว่ามีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานระบุว่าจะ ค้นหาต่อไปนะคะโดยชาวบ้านก็คือจะค้นหาต่อไปแต่ว่าอุทยานแห่งชาติจะยุติการค้นหานายบิลลี่โดยความคืบหน้าในวันนี้ก็คือหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขอย้ายออกจากพื้นที่เป็นระยะเวลา สามสิบ วันค่ะ